ไปลูก สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
พากันนะ พากันหัว
สวัสดีลูก มาพี่น้องกินแกงหน่อไม้
หมดแล้ว หมดแล้ว
แกงหน่อไม้กับผลไม้
แกงชีวิตเฮา
บ่แม่น แสกมาแล้วมันตลกแล้วก็พากันหัว
กะ
เอาไปเลี้ยงหัวเด้อ
ข้อยละบ่ได้โหลดคลิปหมดมื้อไว้เลย
เขาบ่ได้แค่เลยนะ
หมดมื้อเลย โหลดบ่ได้
นั้นบ่ได้บอกปานนี้ เอาเข้าไปแค่ยังไงนะ ลงหมู่มัน
นี่
ลงหมู่มันโลด บอกโลด ลงหมู่มัน
แม่มีน้ำปาด
เออ
เอาเขาบีกิโล เขาจะไปปาดไปเตะ
เอาเขาไปลงหมู่มัน ตัวไหนกันมาลงกู
ใส่
หมากไข่ สมมุติมาหมากไข่อยู่แล้ว
ลูกกินบ่สู้หมากไข่นี่
บ่ กูอยาก
บ่มัก บ่มักนะหมากไข่นะ
เอา เออ พี่ได้หมากไม้ซื้อมา หมากไข่ได้ซื้อสู้สิ
กินโลด หมากไข่นะกูบ่อยาก
กูบ่อยากหมากไข่
มันต้องเอาบวงกินครับ
กูจักโมง กูอยากไปขุดกะปู
มึงไปจักโมงก็ไป
มึงอยู่หน้ามันบ่ เออ กูเอาขู่กับข่วงไป แล้วกับขู่กับเสียมไปหาขุดกะปูกับตัวขุด เออ
เขาอยากนั่นแล้ว
มันเละ เอากินตัวใหม่ด้วยเหรอ ชนะกินข้าวก็แค่มาไม่
อยากไปอยากหมากไข่
โอเค อยาก
มันหอมมาได้เห็นมีตลาด
เฮ้ย อยากหมากไข่
สูง
ไปนะ ไปขอดักแด้ ขอดักแด้ไม่แซ่บเด้อ หามัน
เออ มันบ่แซ่บนี่ได้นี่หว่า
ก็สิหมักมันกระโดด คนดักแด้ยังมา
หมวกข่อยน่ะจักหายไปใส่อีกแล้วเนาะ
เจ้าภาพเขามาอย่างมื้อ
พาซื้อข้าวจี่
ซื้อข้าวจี่แล้วพี่น้อง
แล้วแลกเงินเนี่ยอยู่นี่เด้อลูก
มันถ่ายอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องลงลูก บ่ต้องลง นี่พี่น้อง อย่าไปพาเขาไปใส่เงียบไป ก็เลยถ่ายตลาดให้เบิ่งเลยพี่น้อง ตลาดเสื้อผ้า ของเขามองเดิม เอ้ย จังหวัด เจ้าอยากบ่ เอาพี่น้อง ซื้ออันนี้เพิ่นแบบ ซื้อข้าวจี่ปาเต้บ่พี่น้อง เออ ตัวขึ้นหลายจัง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอลลาร์ ดอลลาร์
นั่นนะ
12 บาท
เออ
12 ใบ 12 บาท
เออ หมวกกับรองเท้า โอ้ กระเป๋าด้านหลังตอบพี่น้อง สาวมันพาข่อยมาเลาะตลาด ถ่ายคลิปตลาด
ข่อยจะซื้อบักหุ่งสุก
ซื้อบักหุ่งสุก เบิ่งบักหุ่งสุกก่อนพี่น้อง โอ้ บักลำไยอยู่แม่
กินหมากหยัง กินลำไยแบบเป็นพวงก็มี
แม่หมอนขอโทษขออภัยเด้อ คลิปผู้เฒ่านะ
จริงๆ เขากินดิบเองแต่มันเกิด
แต่มันย่างมันกินหรอก
อย่างแม่บอกเลยสอนทางพี่ก็ดิตั้งใจ เอามาลิ้นใหม่เพิ่นมาพี่น้อง
หอยกินแซ่บก้อยสะหอยนะแซ่บนะ
เวลาเว้ากับแม่กับหยังกลัวแม่นตลาดแตกเอาโลดทั้งเทียกระดาษอีปอบมึง
เออไปกินกับก้อยกับลาบกินดิบ ได้เคยกินแต่แซ่บ มันก็บ่ได้ขมปานใดซ้ำกับมะลาบนี่แหละแต่ว่านี่มันออกเผ็ดจังหน่อยนะ มันเลยไปก้อยใส่ลาบมันเผาไว้มันแซ่บ แต่บางคนก็กิน กับกุ้งกับตำเนี่ยเขาจะกินดิบกัน
รองเท้าใส่อะไรมานาใส่รองเท้าไปลูก
ไม่งานไม่อยากเอา มีหลายซื้อเลยอันนี้ก็เลย บางบ้านก็ลิ้นฟ้าบางลิ้นไม้แล้วก็บางอย่างก่อนเมกาคืออย่างก่อน
ซื้อมาตลาดต้องทำให้สะอาดนะคะอี
ยังไม่กล้า
เอามีเลยเมกาก็ไม่ได้บอกเอิญอีกนี่นะ
ห่าเนาะเธอ
มีสามซื้อมาเดี๋ยวเบิดเลย มากันนี่นะ
เขาว่ามันใหม่ๆเด้อ มันไม่ได้ใหม่นะดำๆนะของเขาแล้วสุก
เผาใหม่ๆบักลิ้นฟ้านั่นบักลิ้นไหม้บักลิ้นไหม้นั่นน่ะ
ใครเลี้ยวแล้วเนาะ เขาได้เขาไปที่แล้ว
ลงมาแล้วก็บอกไว้ก่อน
เอาเตือนภัย
จะอ่อนเนาะเวลาเขาขูดต้องมาดูดนะมาดูดเลยมันมีแห้งมาค่ะได้ดูดเลย
แม นใบสีแด ง มันมีเลสไน
ยาเด็กมันสิกัด
เออลูกมันไม่ได้ขุดหนูมันขุดไปแล้วเนาะ ไม่คนขุดหนูก็มันหนูอ้วนหนูพุกที่ขาแพ้เนี่ย เราได้มาแล้วสองตัวยังมีตัวแม่มันตัวใหญ่มัน
อยู่ใส่ละสองตัว
โอ้ยเสีย
นี่ ทางเรา
เจ้าเห็น
อีลิงลายสกอตสีแดงตัวนี้กับบักกันเอาให้บักปลาดุกน้อยแล้วตอนนี้ลิงกับมาใส่คือเก่า
เห็นแล้ว ตัวใหญ่เติบเลย ตัวทำ หนูต้องเข้าแล้วสูงมัน
อย่าทำ กินไหมนี่กินเป็นไหมนี่ฮะ กินไหม มานากินเป็นไหม มันจะมันขี้ดื้อดีหน่อยมันจะดื้อแล้วทำมือฟาดมันเป็น
อีลิงดำปื้อๆอยู่สู
รองเท้าไหนรองเท้ากัดเถอะคุณเลยกัดเถอะคุณเลยเนาะมีส้มพูดน้ำหนังนี่
ก็บ่ใส่รองเท้าเนี่ยสูอีลิงมัน
เอายังเย็นใส่ เอ้ยถามมันเอ้ยหอมมันเด็ดนะมันลืมถามมันมีเฮาเอ้ยหอมอ่ะจะมาติดนอกตลาด
เอ้ย
มีเด้อ เขาก็ใหญ่เติบแล้วเขาก็รักษาความสะอาด
นั่งหอมนะลูกเสี่ยวไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่า เอ้า มันจะรู้จักมันจะอะไรใส่จะอะไรใส่มันโยนมานี่มานี่แม่แยกออกเลย
อย่า อย่า หนีแม่มึงอีลิง
เอาเขาอีกหัวนั่นที่มาหาหัวนั่น
ดูดขวดนมกลัวอันดูดขวดนมอีกแล้วอยู่นี่
นั่งอันนี้
ก็ถูกเนาะพี่น้องแต่ว่ามันแบบ
ถือขางลำออมลำออมไว้คือเด็กน้อยทารกนี่
เอาไปคือมันสตอเนาะสตอเผานี่แซ่บเด้ออย่ามันคืนอย่างเงี้ยมันก็ลดความคืนลงแล้วก็พอดีกินเลย
กูอยากอีลิงถือฟาดอยู่เด้อหนีทำไมจะมากวนเขา
สตอภาคใต้มันยังไงนะของเขา ว่าเราก็อยาก
หึ ถือฟ้ามึงอีกุยบัดนี้ละ
เออจะไปทำมือฟาด
มันกำลังดื้อ
มึง
เออ
หึ
กำลังมึนกำลังดื้อ
มึงไปเล่นกีฬา
อย่าเห็ดของแม่เอามาเมียนเอามาใส่กันเหียงมาดิเออ
อย่า ฟาดเด้อ
เบิ่งอารมณ์เด้อพี่น้องเด้อ
ฟาดเด้อ
อืม
เด็กน้อยขี้ดื้อ
มันบ่รู้เรื่อง
ทำไมเล่นมือถือกันดื้อแบบนี้
เรียนโรงเรียนบ้านนาธาตุ เรียนโรงเรียนแถวนั้นขนาดกว่า โอ้
มันเล่นมันมือได้ดอกกูเบิ่งมัน แม่นบ่
มันบอกลูกมันกู
เขามาชาร์จแบตให้นะ เขาชาร์จแบต 10 เปอร์เซ็นต์ กะว่าเล่นได้ 30 นาที แบตหมดแล้วก็เซา ต้องแบบนั้น
กูเคกูนี่บักปอบมึงเล่น 30 นาที
เอาอ่อนๆ ปลายตัวนี้ยังบ่สุก
คือเดี๋ยวนี้หล่อนตีคิ้วงึกๆ ดีๆ สู
ยังอ่อนเลยนี่
บ่ ยังแข็งอยู่ทางปลายเบื้องนี้ เบื้องทางเจ้า
จะมาใจแม่
บ่ลงก็บ่ได้กินเนาะ ตลาด
นั่นล่ะ มึงเห็นความทุกข์ของแม่มึงไป บ่ลงตลาดก็บ่มีกิน
ตั้งแต่กินกิโลนี่ได้ยังกิโล 50 พัน
ของแซ่บของมัน พ่อแม่แม่ทำนี่ประมาณนี้
แล้ว พอแล้ว แล้วผมได้เลย
อยู่ไว้ได้ไหม
เว้าได้เนาะ อีลูกสันดาน
ตาย